อาชิบชี้เปิดตัว Super Hero Landing ล่าสุดท่านี้แม่งก็กลายเป็นท่าประจำตัวไปแล้วนะครับ คือถ้าไม่มีท่านี้ก็ไม่ใช่พี่นะฮะ <laughs> กลายเป็นยืนยันตัวตนด้วยการกระโดดซะแล้ว ในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำวงล้อที่หลายๆคนขอมานะครับก็คือวงล้อ AOE นะครับเกร็ดความรู้วันนี้นะครับ AOE เนี่ยย่อมาจาก Area of Effect นะครับเรียกว่าเป็นผลกระทบจากวงกว้างหรือตีเป็นกลุ่มนะครับในกรณีนี้พี่จะเอาแค่ AOE เท่านั้นนะถ้าสมมติตัวละครที่เขียนว่า Splash อ่ะพี่ไม่นับว่าเป็น AOE นะครับถึงแม้ว่า Splash บางตัวจะมีการโจมตีกระจายก็ตามนะครับยกตัวอย่างเช่นเชฟนะครับอันนี้พี่ก็จะไม่นับว่าเป็นการโจมตีแบบ AOE นะครับเพราะว่ามันเขียนแค่ Splash เท่านั้นอย่าง Last Firework เนี่ยมันก็โจมตีเป็น Splash แต่ก็มี damage หลายตัวเช่นกันนะครับพี่ก็จะไม่นับว่าเป็นตัว AOE นะครับแต่อย่างตัว Godly ใหม่เนี่ย Godly ใหม่มันเป็น AOE บวก Splash อันนี้พี่ก็จะนับรวมๆไปด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของ UTC อย่าง Upgrade Titan Cameraman ของเรานะครับส่วน UTC นะครับถึงจะเป็น Single Target เป้าหมายเดี่ยวช่วงแรกก็ตามนะครับแต่ตอนหลังเป็น AOE แล้วตัวอักษรมันก็เขียนว่า AOE ใหญ่ๆนะพี่ก็จะนับรวมว่าเป็น AOE เช่นกันนะครับโอเคใครที่เข้ามาแล้วพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะตอนนี้ก็มาถึง 16,000 sub แล้วก็หวังว่าจะไป 20,000 sub ได้ภายในปีนี้นะครับโอเคเราไปดูในส่วนของวงล้อกันเลยดีกว่าในส่วนของวงล้อ AOE เนี่ยตัวละครที่เขียนแค่ AOE อย่างเดียวนะครับอันนี้พี่จะไม่นับรวมว่า Splash นะฮะก็จะมีทั้งหมดประมาณ 18 ตัวนะครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันตัวไหนตกหล่นไปก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับพี่เน้นนะครับว่าพี่เอาแค่ AOE นะครับถ้าเป็น Splash ตีหมู่ก็จริงแต่พี่ไม่นับรวมนะครับ เอ๊สงสัยน่าจะได้ Last Turkey Speaker Man นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่ละกัน ถ้าจำไม่ผิด late game DPS อยู่ที่ 9,000 นี่ถือว่าโอเคอยู่ DPS นะ แต่ก็ใช้เงินในการอัพสูงเช่นกันนะครับไปตัวที่ 2 ต่อเลย พี่บอกเลยว่าตัว AOE เล่นยากมาก เพราะว่าเป็นวงล้อที่แบบมันมี damage ที่น้อยนะครับ ต้องเข้าใจว่าตีกลุ่มมันต้อง damage เดี่ยวน้อยอยู่แล้วนะครับ โอ้ โอ้ UTC ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าไม่ได้แย่เลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่มี damage เป็น single target ช่วงต้นเกมนะครับ พอช่วง late game ก็เป็น damage AOE นะครับ ส่วนตัวอยากได้ Citizen Titan TV Man <laughs> ตัวนั้นมันมีโอกาสที่จะผ่านสูงสุดแล้วอะทุกคน แต่เราไม่มีตัวทำเงินเลยนี่หว่า โอ้ Monster Speaker Man นะครับ เป็นตัวกิจกรรมฮาโลวีน ไม่ดีเลยตัวนี้ใช้เงินในการอัพสูงมาก แต่ก็สามารถบล็อก damage ได้1ฮิตนะ ถ้าจะไม่ผิด ตัวต่อไป เอาวะ Spider TV หลายคนอาจจะคิดว่าตัวนี้มันโกงมากนะครับ ผ่านด่านง่ายแต่พี่ขอเน้นเลยว่าตัวเนี้ยระบบมันค่อนข้างเอ๋อนะครับ คือบางทีมันไม่ยอมตีตัวที่เราต้องการให้มันตีเช่นตัวแรกอะไรประมาณนี้ โอเค เราไปดูตัวสุดท้ายของเรานะครับ นี่มาทั้งตระกูลไก่งวงหรือไงเนี่ย <laughs> Turkey Speaker Man นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวต้นเกมที่ดีระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยน้องใช้เงินแค่ 150 ในการลงนะครับ โอเค 5 ตัวละครก็เป็นเทียบร้อยต่อไปเราไปดูในส่วนของด่านละกัน ด่านนี่จริงๆอะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่Palm Paradise กับ Camera HQ อะรู้สึกว่ามันเล่นยากไปเว้ย แต่คิดว่าต่อให้ได้อะไรก็ตามถ้าเราได้ Nightmare ก็ไม่น่าจะผ่านครับ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าทีม AOE เป็นทีมที่ผ่าน Nightmare ยากมากเลยเว้ย โอ้ได้ Toilet HQ นะครับ Toilet HQ เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสได้น้อยมากเลย แต่ตอนนี้ก็ได้มา 2 ตาแล้วเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ โอเค ไปดูในส่วนระดับความยากกันนะครับในระดับความยากนะครับ ถ้าได้ Nightmare พี่ว่า100ทั้งร้อยคือโอกาสแพ้สูงเว้ย เอาละครับ จะได้เกมง่ายหรือเกมลำบากชิบหายก็ไปดูกันนะฮะอ่าฮะ มาอย่างนี้ ร้อยเลย100% Nightmare นะครับ เรียบร้อยนะครับ เลิกเลิกเล่น <laughs> ไม่เป็นไรเว้ย ต่อให้ได้ Nightmare เราก็จะลองสู้สุดชีวิตแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้เวลาไปกี่นาทีกี่ wave ก็ตามนะฮะ ในส่วนของภารกิจนะครับ ภารกิจแรกคือลงครบ 5 ตัวที่เอามานะครับ ภารกิจที่ 2 คือต้องอัพเลเวลตันให้หมดนะครับ ภารกิจที่ 3 นะครับ เนื่องจากเป็น Nightmare และไม่มีตัวทำเงินนะครับ เลยให้เวลาจบทั้งหมด 45 นาที เอาจริงป่ะไม่ต้องมีภารกิจหรอก แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ผ่านแล้วเว้ย และนี่ก็คือสีหน้า 5 ตัวละครของเรานะครับ ก็หวังว่าจะไปได้ไกลสุดสัก wave 40 แล้วกันเนาะ ไม่มีตัวทำเงินและชีวิตมันว้าวุ่นจังเลยสำหรับ Nightmare เนี่ย โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาเลย Toilet HQ ของพี่ลูกรักเลยแบบเนี้ย ชีวิตวันๆของ Nightmare ก็ว้าวุ่นหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราลงตัว Turkey Speakerman ก่อนนะครับ ใช้เงินในการลง 150 ตัวนี้ก็ต้นเกมดีอยู่นะ damage ไม่ได้แย่เลย 250 cooldown 1 วินาทีนะครับ ทีนี้ก็เก็บเงินไปยาวๆ 400 นะครับในการลงตัว Spider TV นะฮะอ่ะมีเงิน 400 แต่ไม่รู้จะวางตรงไหนดี <laughs> ตรงนี้ละกันหลัง Speaker ไปเลยนะครับ Spider TV เนี่ยถ้าไม่ติดว่ามันที่แบบเดินมั่วเนี่ยก็จะดีมากๆเลย แต่ตอนนี้มันยังมั่วอยู่นะครับ เกมก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปโฟกัสอัพตัว Spider TV เนี่ยยาวๆถึงสักเลเวล4เลเวล5ไปเลยนะ เรามาดูกันดีกว่า wave ที่ 6 wave สำหรับการทรมานที่สุดของ Nightmare นะครับจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ปกติ wave 6คือถ้าสมมติไอ้2ตัวนี้หลุดก็คือจะแพ้ไปเลยนะครับ เอาวะยังผ่านอยู่ถือว่ารอดอยู่นะฮะตอนนี้ Spider TV เราก็เตรียมตัวขึ้นเลเวล4ด้วยนะครับเฮ้ยแตกไปซะ แตกไปซะ ตัวนี้แตกไปซะ โอเค ยังรอดอยู่นะครับ เราขึ้นเลเวล4สำหรับ Spider TV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ปัญหาหลักคือเรามี damage AOE ก็จริง แต่เป้าหมายที่ตี damage แรงๆ มันไม่มีเว้ย เพราะฉะนั้นพี่จะเก็บเงิน 1,500 ในการลงอัปเกรด Titan Cameraman นะครับ ดีปะวะ หรือว่าเราไปอัพ Spider TV ให้ขึ้นเลเวล5ก่อนดีวะ ดูเป็นคนเลิ่กลั่กเนาะ <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าจะลง UTC อยู่เลย ตอนนี้จะอัพ Spider TV ขึ้นเลเวล5ซะละ สุดท้ายก็ต้องมาอัพให้ขึ้นเลเวล5เพราะว่าตีตัวนี้ไม่ทันบันเทิงเลยไอเวรเอ้ย โอเค เรามาเก็บเงิน 1,500 ใหม่นะครับ แต่ใจหนึ่งก็อยากวางร้าน Turkey Speakerman นะ แต่ว่ามันไม่มีกันสถานะไง <laughs> โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บเงิน 1,500 ในการลงอัปเกรด Titan Cameraman ดีกว่านะครับ เออ พี่อยากรู้ว่าในบรรดาตัวละครทั้งหมดที่น้องเล่นมา น้องชอบตัวไหนมากที่สุดกัน ส่วนตัวพี่นี่ชอบพี่โลเว้ย โอเค เรียบร้อยสำหรับอัปเกรด Titan Cameraman ของเรานะครับ UTC ที่รัก damage 300 cooldown 0.25 DPS ก็ประมาณ 1,200 นะครับ คิดว่าต่ำๆเนี่ยพี่น่าจะอัพยาวๆไปถึงเลเวล3เลยนะสำหรับ UTC นะครับ เพราะจากที่ดู damage แล้ว Spider TV มัน damage ได้ไม่สุดเนาะแถมมันเอ๋อบ่อยด้วย เอ๋อบ่อยจริงๆ จากที่เล่นมาเนี่ย สมมติว่าตั้งให้ตีตัวแรกนะ แต่มันติดตีตัวอื่นอยู่อ่ะ มันก็ไม่ยอมไปตีตัวแรกเว้ย อันนี้คือโคตรแย่เลย ถึงเวลานะครับ UTC ขึ้นเลเวล2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยเป็นคอนเทนต์ที่โคตรกินเวลาชีวิตทีม AOE นะครับ จะบอกว่าเป็นทีมที่ใช้เงินในการอัพตัวละครเนี่ยเยอะกว่าทีมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นพูดตรงๆ ถ้าไม่มีตัวพวกทำเงินอย่างซันต้าดีๆ หรือ Anti Cameraman ก็ไม่สามารถเล่นได้สบายๆนะครับ อันนี้คือทำใจไว้ก่อนทำคอนเทนต์รู้แล้วชะตากรรมต้องเป็นยังไงนะฮะ ใน wave ที่ 18 เราก็ได้อัปเกรด Titan Cameraman ของเราเป็นเลเวล4เรียบร้อยแล้วนะครับ UTC ลูกรักของเราก็มีปืนคู่ใจในข้างซ้ายแล้วนะครับ ขนาด Giant By Toilet ตัวเดียวยังตีนานขนาดนี้ <laughs> ถ้าสมมติมา2-3ตัวกูจะทำไงวะเนี่ยส่วนตัวเนี่ยพี่มองไว้สักประมาณ wave 40 ก็น่าจะเริ่มไม่รอดแล้วนะครับกว่าจะแตกก็นานเหลือเกิน ต่อไปก็เก็บเงิน 3,000 นะครับในการอัพ Spider TV ให้ขึ้นเลเวล5นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิขึ้นเลเวล6นะครับขึ้นเลเวล6ได้แล้ว wave 21ขึ้นเลเวล6ได้แล้ว ไปไปมาพี่รู้สึกพี่เหมือนเสพติดความเล่นยากอะแบบจะเล่นปกติให้มันฟาร์มเงินง่ายๆก็ได้นะ แต่ชอบมาทำอะไรแปลกๆ ไม่รู้ทำไม โอเคครับ wave ที่ 22 เนี่ยเราใช้เวลาไปทั้งหมด 12 นาทีนะฮะ เป้าหมายต่อไปของเรานะครับจะทำการวาง Large Turkey Speakerman นะครับวางเสร็จแล้วก็ให้มันตันไปเลยสำหรับ Large Turkey Speakerman นะครับเผื่อใครไม่ทันเนาะมาในช่วงยุคไก่งวง ตัวนี้เป็นตัวละครที่ใช้เงินในการอัพประมาณกลางๆแล้วกัน สมัยที่ไก่งวงมาแรกๆอ่ะพี่เคยทำคลิปว่าเอาตัวนี้ผ่าน Nightmare มาแล้วเนาะพองั้นถือว่าเป็นตัวละครที่โหดระดับหนึ่งเลย แต่ปัจจุบันก็ไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับสำหรับ Large Turkey Speakerman เนี่ยจะมี DPS ต่อวิตอนเลเวลตันนะครับอยู่ที่ 9,000 ต่อวินาทีนะครับเออลำบากแท้ <laughs> UFO ตัวนี้หลุดอ่ะปล่อยไปแล้วกันในบรรดาตัว toilet นี่ตัว UFO นี่ลำบากสุดละมั้งต้นเกมเนี่ยถ้า wave 23 ก็อาจจะแตกเร็วไปนะสำหรับทีมนี้ <laughs> ปล่อยไปนะครับสำหรับ UFO เมื่อกี้เนาะจริงๆนะรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ UTC มาในตาเนี้ยไม่น่าจะเล่นได้ว่ะอ่ะคือเลเวล3นะครับ damage 900 cooldown 0.2 damage ต่อวินาทีก็ 4,500 นะครับ ตัวตึงย่านไก่งวง wave ที่ 27 แล้วก็มีเงิน 4,000 นะครับ Large Turkey Speakerman แล้วก็เลเวลตันที่เรียบร้อยนะครับ damage 1,800 cooldown 0.2 DPS 9,000 ต่อวินาทีโคตรโหดเลย จริงๆ พี่แอบคิดนะ ถ้าเราเอาเงินอัพ UTC เนี่ยไปอัพ Large Turkey Speakerman หลายตัวอาจจะผ่านง่ายกว่าปะวะ แต่ว่าถึงจะผ่านแต่ภารกิจเราไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสในการอัพ UTC ของเราต่อไปนะครับ เสียงเป็นไรอะ <laughs> โอเคไปเราเก็บเงินกันต่อนะครับ พี่จะเก็บเงิน 6,000 นะครับในการอัพ UTC นะฮะ บอกเลยว่านานมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะพยายามตัดคลิปให้สั้นที่สุดแล้วกัน ถ้าสมมติดูเต็มคลิปแบบมันจะนานเกินไปนะน้อง คงไม่มีใครดูจบหรอก 40 นาทีอะเอ้ย น่าจะสัก 30 นาทีมั้งตาเนี้ย 40 นาทีคงไม่ถึงหรอก จากที่สังเกตมานะครับ ถ้าเราไม่กด skip wave เนี่ยมีโอกาสน่าจะแบบผ่านด่านได้เรื่อยๆอยู่นะ แต่ใครที่เล่น Nightmare คงจะรู้นะครับว่าตอนนี้ Nightmare ช่วง wave 40 เนี่ยมันโหดแบบโหดมากๆอะอยู่ๆก็คือแบบสเกลมันดีดโหดไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ ใน wave 30 แล้วก็มีเงิน 6,000 ในการอัพ UTC ขึ้นเลเวล5เรียบร้อยนะครับไอการที่มันโจมตี 2 ตัวเนี่ยมันนับว่าเป็น AOE หรือเปล่าวะตอนนี้น้องๆคนไหนที่ดูถึงตรงนี้ลองตอบพี่ซิว่าน้องรู้สึกว่าหลังจาก UTC มันมีการ rework ปรับตัวใหม่เนี่ยน้องๆคิดว่ามันอ่อนกว่าเดิมป่ะ <laughs> จริงๆเห็นสังเกตดีๆมันมี damage ที่เยอะขึ้นป่ะแต่พี่รู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเดิมเว้ยอันนี้ไม่รู้นะส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเดิม หรือว่าพวก toilet มันเก่งขึ้นเกินไปวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเก็บเงิน 8,000 ก่อนละกันเนาะในการอัพขึ้นเลเวล6นะครับเพื่อให้มีปืนไฟ AOE นะครับเงินจะครบแล้วแต่มันจะหลุดแล้วเอาไงดีอัพ Spider TV ก่อนไหมเอาไงดีเอาไงดี <laughs> เลิกลักเลิกลักไปหมดเลย แม่งเอ้ย <laughs> ใจหนึ่งก็อยากจะอัพ UTC ก่อนแต่แม่งก็จะรู้สึกว่ามันจะไม่รอดอะเอาไงดีอะ <sighs> เอาเป็นว่าเราไปอัพ Spider TV ของเราขึ้นเลเวล7ก่อนละกันนะครับ ถ้าผมเป็น UTC คือตอนนี้ร้องไห้แบบอีก 2,000 ก็อัพได้แล้ว พี่ทำอะไรลงไปพี่ปอน <laughs> เกลียดเสียงหัวเราะตัวเองว่ะ อ่ะโอเค ยังมีวงตรงนี้ที่ตีถึงอยู่นะครับ ตรงนี้ยังถือว่ารอดอยู่นะสำหรับ wave 32 นะครับ เราไปเก็บเงิน 8,000 ใหม่ดีกว่า wave 35 เลือดเยอะแบบตึงๆเลย รู้สึกว่าเราจะรอดไหมแต่ตอนนี้ก็มีเงินใกล้ครบแล้วนะครับ รอบนี้พี่จะสาบานว่าจะอัพน้อง UTC ตัวเดียวเท่านั้น <laughs> หลังจากไม่ได้อัพมาสักทีเนาะติดแวะไงแวะไปอัพตัวอื่นบ่อย เอ๊ะเอายังไงดีวะหลับซะด้วยหลับแล้วกดอัพไม่ได้ด้วยบันเทิงของแท้อ่ะอัพเรียบร้อยนะครับขึ้นเลเวล6แล้วนะฮะมีการโจมตีเป็นปืนไฟเป็น AOE นะครับจริงๆเราควรเอา Speaker Repair Drone นับว่าเป็น AOE นะให้น้องรับงาน1วัน <laughs> แม่งติดสถานะไม่พักเลยจริงๆถ้าพี่อยากชนะพี่แค่เปลี่ยนซันต้าให้เป็น AOE พี่ก็สามารถชนะได้เช่นกันนะครับ <laughs> ซันต้าบอกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ววันก่อนก็เป็นอัปเกรดท่านซันต้า TV Man ไปแล้วเอาเป็นว่าสำหรับ wave นี้ก็ยังผ่านอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเก็บเงิน 10,000 ในการอัพขึ้นเลเวล7ต่อนะครับ wave 38 นะครับ เงินเราก็มีพออัพขึ้นเลเวล7เป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไม wave 38 มันดูเดือดขนาดนี้วะแบบแต่ละตัวคือเลือดโคตรเยอะ ประเด็นคือมี Giant Blind 2 ตัวซะด้วย Giant Blind Toilet เลือดอย่างเยอะ แต่ก็ยังคิดว่า wave นี้ยังผ่านได้อยู่นะครับ มั่นใจว่าผ่านได้ เขาเรียกว่าต่อให้เลือดเยอะแต่ไม่มี CC เราก็ยังพอตีไหวอยู่นะครับสำหรับตัว Giant Blind Toilet นะฮะโอเค เดี๋ยวเราเก็บเงิน 15,000 นะครับในการอัปเกรด Titan Cameraman ให้ขึ้นเลเวล8นะครับ เลเวลสุดท้ายนะครับ น้องจะมี damage ที่มหาศาลมากถือค้อนมหาสงครามด้วยนะครับ Warhammer ไปเรื่อย wave 40 ยังเอาอยู่นะฮะบอส Toilet ก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Nightmare ในปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ wave 41 ขึ้นไปเนี่ยตัว CC คือเยอะมากนะครับ อารมณ์แบบ 39 แม่งยังไม่เยอะมากนะ พอ 41 ขึ้นไปแม่งคนละอย่างเลยเว้ยระหว่างทางพี่ก็วาง Monster Speaker Man เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับจริงๆภารกิจก็ผ่านไปภารกิจหนึ่งแล้วนะ ภารกิจแรกของเรานะครับลงครบ 5 ตัวละครที่เอามาก็ลงครบเรียบร้อยนะครับ คิดว่าอาจจะรอดต่อไปมั้งนะ คิดว่า wave นี้เราน่าจะอัพไอตัว UTC เนี่ยขึ้นเลเวล8ได้แล้วนะ wave นี้น่าจะมีเงินพอนะครับ แต่คำถามคือ wave นี้จะผ่านหรือเปล่าดีกว่านะฮะ จากดูตัวละครที่มันออกมาแล้วรู้สึก wave นี้มันโหดเหลือเกิน เอาละครับ เรามาลุ้นดีกว่านะฮะว่าเราจะรอดหรือไม่รอด <laughs> คิดว่าถ้ารอดอ่ะ wave ต่อไปก็คือรอดเหมือนกันแต่ wave เนี้ยมันจะรอดหรือเปล่าดีกว่า เริ่มแล้วถ้าหลุดตรงนี้ไปนี่คือบันเทิงแล้วนะ ของแท้ของแท้ <laughs> ชิบหายของแท้โอ้ยของแท้แล้วทำไงดีอะ หรือว่าเราขายตัวละครไปอัพตัว UTC ดีวะอ่ะอัพเลยละอัพเลยละปุ๊บขึ้นเลเวล8นะครับ ขึ้นเลเวล8 damage อย่างแรงนะฮะแต่ว่าไอ้จรวดนี้ก็แรงเหมือนกันนะฮะ <laughs> น้องไปไกลแล้วโอ้โหเลือดอย่างเยอะจะทันยังไงวะเพื่อนฮัลโหล มีลุ้นปะเนี่ยมีลุ้นปะเนี่ยเดี๋ยวออกวงนี่คือจบเลยออกวงนี่คือจบของแท้ของแท้เรียบร้อยชัดเจนแล้วเดี๋ยวเราไปขายเตอร์กี้ขายร้านเตอร์กี้มาวางตรงนี้ช่วยปะวะ โอ้โหแล้วเลือดแม่งอย่างเยอะเห็นหลอดแค่นั้นนะแม่งเป็นหมื่นอะปล่อยข้างหน้าตีไปแล้วกันเดี๋ยว เอาไงดีวะเอาตัวนี้มาวางกัน <laughs> มันหลุดไปแล้วเนี่ยโอ้โหตอนแรกกะเอามาวางกันสถานะแม่งยิงหลายทีลืมโอ้ยบันไหลแล้วโอเค ยอมแพ้ เลยคอนเทนต์อย่างนี้ <laughs> ใครมันขอวะประเด็นคือขอกันเยอะแยะด้วยนะเชื่อป่ะตอนที่พี่เห็น map เนี้ยแล้วก็ระดับความยากอะแม่งเหมือนรักแรกพบเลยเว้ยรักแรกพบที่รู้สึกว่ายังไงก็ไม่ผ่าน <laughs> เอาเป็นว่าก็ไม่ผ่านนะครับสำหรับด่านรอบนี้นะครับยากเกินไปตัวละครก็ไม่ดีด้วยถ้าได้ hard ยังอาจจะผ่านอยู่นะครับใช้เวลาไปทั้งหมด35นาที37วินาทีนะครับโคตรเสียเวลาชีวิตเลยแต่ก็สนุกไปอีกแบบนะครับสำหรับคอนเทนต์หรือ challenge ที่น้องๆขอมาแบบนี้ดูหน้าพี่นะน้องอย่าเอาคอนเทนต์อย่างนี้มาอีกรู้ไหม รู้ไหม เราเล่นเราเล่นพี่เองก็อยากรู้เหมือนกันว่า AOE มันจะผ่านหรือเปล่าเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าจะเป็นยังไงก็รับชมกันนะครับ พี่อาจแบ่งไปเล่น map อื่นหรือเกมอื่นบ้างนะน้องๆ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย